ใต้แป้น STORY ปีนี้นะครับ NBA เนี่ยมีการแข่งขันสูงมาก ในหลายต่อหลายทีมเนี่ยมีการลงทุนเยอะจ้างผู้เล่นแพงๆ เทรดผู้เล่นดีๆเข้ามา วันนี้นะครับเรามาดูกันว่าเอาสักครึ่งลีกบนละกัน แต่ละทีมใช้เงินกี่ล้านเหรียญแล้วทีมไหนใช้เงินเยอะที่สุด ณ ตอนนี้คุณคอมเมนต์ได้เลย ว่าทีมไหนใช้เงินลงทุนเยอะที่สุดใน NBA อยากรู้ว่าคุณจะทายถูกหรือไม่มาฟังไปพร้อมกันนะครับ เริ่มกันที่ทีมแรกเลยนะครับ ในอันดับที่ 16 เนี่ย ทีมที่ใช้เงินเยอะคือ New Orleans Pelicans เขาใช้เงินทั้งหมด 168ล้าน130,661 เหรียญ ทีมพวกเขาเนี่ย 5 ผู้เล่นที่จ่ายแพงๆ CJ McCollum 35 ล้าน ไซออนวิลเลียมสัน 34 ล้าน แบรนดอนอินแกน 33 ล้าน โจนาสวาลาซีนา 15 ล้าน4แสน เฮิร์บโจน 12 ล้าน ต้องบอกว่า 3 ดาราตัวหลัก ไซออนวิลเลียมสัน แบรนดอนอินแกม CJ McCollum รับเงินแตะระดับ 30 ล้านทั้งหมด และเมื่อ 3 คนรวมกันเนี่ย ก็รับเป็น100 ล้านแล้วนะครับ เขาบอกว่าปีนี้ต้องมาดูว่าไซออนเนี่ยจะสมบูรณ์หรือเปล่า แล้วจะเหมาะกับเงิน 30 กว่าล้านที่ลงทุนไปหรือไม่ ถ้าปีนี้ไซออนเข้าปีที่ 5 แล้วนะ ถ้ายังลุ่มๆดอนๆเนี่ย บางทีลงทุนไม่คุ้มค่าอาจจะต้องเทรดทิ้งนะจ๊ะ ทีมต่อมาในอันดับที่ 15 เนี่ย นั่นคือมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟพวกเขาใช้ 168 ล้าน 471,106 ล้านนะครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่เทรดรูดี้โกแบร์มา รูดี้โกแบร์รับเงิน 41 ล้าน คาร์ลแอนโทนีทาวมี 36 ล้าน ไมค์คอนลี่ 24 ล้าน แอนโทนีเอ็ดเวิร์ด 13 ล้าน แนทลีด 12 ล้าน ต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยค่าเงินก็แพงแล้ว แล้วปีหน้าเดี๋ยวรูดี้โกแบร์กับคาร์ลแอนโทนีทาว2คนรวมกันเนี่ยจะอยู่ระดับ 95 ล้าน แล้วก็แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดต้องจ่ายสัญญาใหม่ในปีหน้า เมื่อดูจากสภาพทั้งหมดเนี่ยทิมเบอร์วูฟต้องคิดดีๆนะครับว่าพวกเขาจะไปต่อในท่าแบบไหน ถ้ายังแบกเงินแบบนี้และไม่ประสบความสำเร็จ พวกเขาควรผ่าตัดอย่างเร่งด่วนนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือโตรอนโตแรปเตอร์โตรอนโตแรปเตอร์เนี่ยใช้เงินไปทั้งหมด 169ล้าน719,693 ล้าน ผู้เล่นที่รับเงินเยอะสุดเนี่ยนั่นคือปาร์คคาวเซียแคม 37 ล้าน จาคอบพอเทล 20 ล้าน OG อนูโนบี้ 18 ล้าน แกรี่เทน 18 ล้าน เดนิสชูเดอร์ 12 ล้าน เขามองว่าปาร์คคาวเซียแคมคนเดียวเนี่ยก็รับเงินประมาณ 20%ละ และเดี๋ยวต้องมาดูว่าสัญญาใหม่ของเซียแคมเนี่ยจะแพงขนาดไหน นี่ขนาดว่าพวกเขาเนี่ยมีผู้เล่นหลายคนที่รับเงินต่ำกว่าความเป็นจริง ถ้าอนาคตเหล่าผู้เล่นรับเงินขั้นต่ำอยู่รับเงินน้อยๆอย่างสกอตตี้บาร์นได้สัญญาใหม่ที่แพงขึ้น เพดานของโตรอนโตแรปเตอร์น่าจะขยับสูงขึ้นอีกหนึ่งระดับนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือนิวยอร์กนิกนิวยอร์กนิกเนี่ยใช้เงินไปทั้งหมด 169 ล้าน 995,189 ล้าน จูเลียสแลนเดลรับเยอะสุด 28 ล้าน จาเลนบันสันรับ 26 ล้าน อาร์เจบาเลต 23 ล้าน อีวานโฟนิเย่ 18 ล้าน มิเชลโรบินสัน 15 ล้าน เขามองว่าทีมพวกเขาเนี่ยมีสัญญาขยะของอีวานโฟนิเย่อยู่ อีวานโฟนิเย่รับเงินแพงมาก แต่ลงเล่นแค่ 27 เกม มี 6.1 คะแนนโดยเฉลี่ย ฤดูกาลหน้า เดี๋ยวอีวานโฟนิเย่เนี่ยจะหมดสัญญาจะได้เคลียร์สัญญาออกไป และก็น่าจะทำให้นิวยอร์กนิกเนี่ยไปดึงใครสักคนมาได้ น่าจะดึงสตาร์ระดับท็อปเพื่อพาพวกเขาคว้าแชมป์ นี่คือทีมที่มีอนาคตที่ดีนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือชิคาโกบูลใครเป็นแฟนชิคาโกบูลเนี่ยจะต้องปวดหัวมากๆ พวกเขาลงทุนไปทั้งหมด 170 ล้าน 673,860 ล้านเหรียญแซคลาวีนรับอยู่ 40 ล้าน เดมาเดโรซานรับอยู่ 28 ล้าน ลอนโซบอลรับอยู่ 20 ล้าน นิโคลาวูเซวิช 18 ล้าน โคบี้ไวท์ 11 ล้าน เขาบอกว่าใครเป็นแฟนบูยุคนี้ไม่ปวดหัวก็บ้าไปแล้ว ลอนโซบอลรับอยู่ 20 ล้าน 2 ปีหลังแทบจะไม่ได้เล่นเลย แซคลาวีนรับอยู่ 40 ล้าน เล่นไม่เคยคุ้มค่าเหนื่อยเลย เขามองว่าทีมบูเนี่ยเป็นทีมที่น่าปวดใจ จ่ายเงินไปแล้วมันไม่คุ้มค่านะครับ ทีมต่อมาในอันดับที่ 11 นะครับ นั่นคือลอสแอนเจลิส lakers พวกเขาใช้เงินไปทั้งหมด 171 ล้าน 279,607 ล้านนะครับลอสแอนเจลิส lakers เขาจ่ายกับ LeBronJames และแอนโทนีเดวิสไปแพงมากๆเลบรอนรับอยู่ 47 ล้านในวัย 39 แอนโทนีเดวิสกดไป 40 ล้าน ดีแอนเจโล รัสเซล 17 ล้าน ลุยฮาชิมุระ 15 ล้าน ออสตินลีฟ 12 ล้าน เขามองว่าลุยฮาชิมุระกับออสตินลีฟเนี่ยรับเงินที่แบบว่าถูกนิดนึง แต่ว่าคนที่รับแพงๆเนี่ยก็เป็น LeBronJames แล้วก็แอนโทนีเดวิส2คนรวมกันเนี่ย 87 ล้าน ต้องมาดูว่าลอสแอนเจลิส lakers ในปีนี้ที่ทำสัญญาได้ดีจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ เข้าสู่หมวดท็อป 10 สัญญาราคาแพงแล้วนะครับ ทีมในอันดับที่ 10 เนี่ยนั่นคือคลีฟแลนด์คาวาเลียเขาใช้ไปทั้งหมด 173 ล้าน 458,556 ล้านเหรียญ ต้องบอกว่าใช้เงินเยอะมาก ดาเลียส การแลนด์รับอยู่ 34 ล้าน โดโนแวนมิเชล 33 ล้าน จาเรต อาเลน 20 ล้าน คาริส เลเวิร์ด 15 ล้าน แม็กซ์ สตุส 14 ล้าน แค่คู่หูวงนอกอย่างดาเลียส การแลนด์กับโดโนแวนมิเชล ก็รับไปเหนาะๆ67 ล้าน และก็ในตำแหน่งวงในเนี่ย จาเรต อาเลนบวกกับอีวาโมบี้รับอยู่ 28 ล้าน ถ้าอีวาโมบี้ได้สัญญาใหม่ ทีมเนี่ยเงินจะบวมไปอีก เขามองว่านี่คือหนึ่งในทีมที่ลงทุนสูงมาก และยังไม่ได้ผลอย่างที่ต้องการนะครับ ในอันดับที่ 9 เนี่ยนั่นคือดัลลัสมาวลิกดัลลัสมาวลิกใช้ไปทั้งหมด 174 ล้าน 483,235 ล้านเหรียญ พวกเขาเนี่ยทุ่มกับลูก้าดอนชิตไป 40 ล้าน ทุ่มกับไคลี่เออร์วิงไป 37 ล้าน ทีมฮาร์ดอเวย์ 17 ล้าน แกนวิลเลียม 12 ล้าน ริชอนโฮม 12 ล้านนะครับ เขามองว่าคุณลองเทียบหน้ากระดาษนะ ดาเลียส การแลนกับโดโนแวนมิเชล จ่ายราคาเดียวกับลูก้าดอนชิตแล้วก็ไคลี่เออร์วิง เขามองว่าถ้าแบบเนี้ยดัลลัสมาวลิกคุ้มกว่า แต่องค์ประกอบรอบข้างอาจจะไม่สวยเท่า ต้องบอกว่านี่คือคู่หูที่รับเงินสูงมาก ทั้งลูก้าดอนชิตและไคลี่เออร์วิง ต้องมาดูกันว่าดัลลัสมาวลิกเนี่ยจะบริหารทีมไปในทิศทางไหน จ่ายเงินขนาดนี้ถ้าไม่เข้ารอบเพลย์ออฟไม่ไหวนะจ๊ะ ทีมต่อมาในอันดับที่ 8 เนี่ยนั่นคือบอสตันเซลติกบอสตันเซลติกปีนี้ทุ่มทุนสร้างนะครับ พวกเขาใช้เงินไปทั้งหมด 184 ล้านเหรียญ 586,593 ล้าน พวกเขาจ่ายจูฮอลิเดย์ไป 36 ล้าน คริสแตปพอซิงกิส 36 ล้าน เจสันเททัม 32 ล้าน จาเลนบาว 31 ล้าน ผู้เล่น top 4 คนจ่าย 30 ล้านทั้งหมด และมีเดลิกไว้ 18 ล้าน การเติมจูฮอลิเดย์กับคริสตาฟพอซิงกิสมา มันทำให้เห็นแล้วว่าปีนี้บอสตันเซลติกต้องแชมป์เท่านั้น ถ้าไม่แชมป์ทีมพร้อมแตก มาดูกันว่าการลงทุนครั้งนี้จะคุ้มค่าหรือไม่นะครับ ทีมต่อมาในอันดับที่ 7 เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ นั่นคือฟิลาเดลเฟีย 76er เขาใช้เงินไปทั้งหมด 184 ล้าน 876,704 ล้านเหรียญนะครับ พวกเขาจ่ายกับโจเอล เอมบีดไปทั้งหมด 47 ล้าน และก็โทเบียส แฮร์ริสจ่ายไป 39 ล้าน สัญญายังแพงกว่าเจมส์ฮาร์เดน ฮาร์เดนรับอยู่ 35 ล้าน และก็พีเจทักเกอร์ 11 ล้าน เมลตัน 8 ล้าน เขามองว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้ และก็ถ้าเทรดเจมส์ฮาร์เดนไม่ได้เนี่ย หลังจากจบฤดูกาลนี้ พวกเขาจะจบสัญญากับฮาร์เดนแล้วก็แฮร์ริส น่าจะทำให้ฟิลาเดลเฟีย 76er ได้เงินก้อนโตมาจ่ายสตาร์คนอื่น และทำทีมแบบใหม่นะครับ ทีมต่อมาในอันดับที่ 6 เนี่ยนั่นคือ denvernuggets denvernuggets ใช้เงินไปทั้งหมด 185 ล้าน 281,681 ล้านนะครับ เขาเนี่ยลงทุนกับโยคิดไปทั้งหมด 47 ล้าน จามาลเมเล่ 33 ล้าน ไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์รับอยู่ 33 ล้าน แอรอนกอร์ดอน 22 ล้าน KCP รับอยู่ 14 ล้าน ต้องบอกว่าเงินก้อนโตส่วนใหญ่เนี่ยไปจ่ายกับผู้เล่นตัวจริงเป็นหลัก ตัวสำรองเนี่ยอาจจะได้เงินไม่มากนัก ต้องมาดูกันว่า การทุ่มทุนให้ผู้เล่นตัวหลักของ Denver Nuggets พวกเขาจะป้องกันแชมป์ได้หรือไม่นะจ๊ะ ทีมต่อมาในอันดับที่ 5 เนี่ยเป็นทีมที่น่าเหลือเชื่อนะครับ นั่นคือ Miami Heat Miami Heat ลงทุนไปทั้งหมด 187 ล้าน 787,110 ล้านเหรียญนะครับ พวกเขาจ่ายกับจิมมี่บัตเลอร์ไป 45 ล้าน จ่ายกับแบม อเดบโยไป 32 ล้าน แล้วก็คายลาวรี่รับอยู่ 29 ล้าน ไทเลอร์ฮีโร่รับอยู่ 27 ล้าน ดันแคนโรบินสันรับอยู่ 18 ล้าน ต้องบอกว่าถ้าผ่ากันดีๆเนี่ยจิมมี่บัตเลอร์กับแบม อเดบโยเป็น 2 ผู้เล่นตัวท็อปของลีก รับอยู่ประมาณ 77 ล้านก็ไม่น่าจะแปลกใจนะครับ แต่สัญญาของคายลาวรี่ 29 ล้าน ดันแคนโรบินสัน 18 ล้าน มันดูไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ ต้องมาดูว่าเหล่าผู้บริหารของไมอามี่ฮีทจะแก้เกมและปรับทีมไปในทิศทางไหนนะครับ ทีมต่อมาในอันดับที่ 4 ที่ใช้เงินเยอะที่สุดเนี่ยนั่นคือ Phoenix Suns Phoenix Suns ใช้เงินทั้งหมด 190 ล้านเหรียญ 333,373 ล้าน พวกเขาจ่ายกับ KD ไป 47 ล้าน จ่ายกับแบร์รี่บิลไป 46 ล้าน จ่ายกับบูเกอร์ไป 36 ล้าน จ่ายกับยูซุฟเนอร์คิดไป 16 ล้าน และเกสันอาเลนรับ 6 ล้าน 3 ผู้เล่นตัวท็อปอย่างดูแลนอย่างบิลอย่างบูเกอร์ ก็จ่ายเงินทะลุ100 ล้านแล้วนะครับ ต้องมาดูว่าปีนี้ Phoenix Suns เนี่ยทุ่มเน็ตๆและเดี๋ยว 3 คนนี้ในปีหน้าเนี่ยจะแตะระดับ 150 ล้าน ถ้าจ่ายขนาดนี้สร้างซุปเปอร์ทีมขนาดนี้ไม่ถึงรอบชิง ถือว่าล้มเหลวมากนะครับสำหรับ Phoenix Suns ทีมต่อมาในอันดับที่ 3 เนี่ยนั่นคือ Milwaukee Bucks ตั้งแต่เทรดลิลลาร์ดมา เพดานเขาพุ่งกระฉูดนะครับ Milwaukee Bucks ลงทุนกับทีมในปีนี้ไปทั้งหมด 190 ล้าน 873,675 ล้านนะครับ เขาจ่ายให้ยานิสไป 45 ล้าน จ่ายให้ลิลลาร์ดไป 45 ล้าน และก็คริสมิดเดิลตัน 29 ล้าน บุ๊กโลเปส 25 ล้าน บ๊อบบี้พอร์ทิส 11 ล้าน แค่ยานิสกับลิลลาร์ด 2 คนก็ 90 ล้านแล้วนะครับ ต้องบอกว่ามิลวอกกี้บัคเนี่ยการสร้างคู่หูให้ลุ้นแชมป์เนี่ยมันต้องย้อนไปปี 80 สมัยคาริมอดุลจาบาคู่กับออสการ์โรเบอร์สัน ในปีนี้เขามีคู่หูรับ 45 ล้านอย่างดามี่ลิลลาร์ดแล้วก็ยานิส อันเททูคัมโป ต้องมาดูว่าการสร้างคู่หูที่โหดที่สุดจะพาพวกเขาไปถึงแชมป์หรือไม่นะครับ ทีมต่อมาที่น่าเหลือเชื่อเนี่ยที่ใช้เงินเป็นอันดับที่ 2 ของลีกคือลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์พวกเขาจ่ายพอจอส 45 ล้าน จ่ายคาวาย 45 ล้าน จ่ายนอร์แมนพาว 18 ล้าน จ่ายมาคัสมอริส 17 ล้าน จ่ายโรเบิร์ตโควิงตัน 11 ล้าน นี่ขนาดว่ารัสเซลเวสต์บรูกมหาเทพของผมยังรับเงินอยู่ 3-4 ล้านนะครับ ถ้าเวสต์บรูกผมรับเงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยอีกคนเนี่ยคลิปเปอร์จะแพงขนาดไหน มันเลยเป็นมุมมองของสื่อว่านี่อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของการเล่นระหว่างพอลจอร์จกับคาวาย ถ้าคลิปเปอร์ไม่ประสบความสำเร็จถึงเวลาผ่าตัดด่วนนะครับ ส่วนทีมอันดับที่ 1 ที่ใช้เงินเยอะที่สุดในลีกเนี่ยนั่นคือ Golden State Warriors Golden State Warriors เป็นทีมเดียวที่ใช้เงินแตะหลัก 200 ล้าน เขาใช้เงินไปทั้งหมด 210 ล้าน 230,989 ล้าน เขาจ่าย stephencurry 51 ล้าน เขาจ่ายเคทอมสัน 43 ล้าน เขาจ่ายคริสพอล 30 ล้าน แอนดรูวิกกิน 24 ล้าน เดมอนกรีน 22 ล้าน ต้องบอกว่าแกนหลักอย่างเคอรี่ เค และก็กรีนยังได้รับเงินก้อนโต และการเติมคริสพอลระดับ 30 ล้านทำให้ Golden State Warriors มีเพดานเงินทะลุหลัก 200 ล้าน มาดูกันว่าการลงทุนครั้งนี้จะสำเร็จผลหรือไม่ ถ้าไม่สำเร็จอนาคตอันใกล้ใครที่หมดสัญญาอาจจะมีการผ่าตัดด่วนนะครับ คุณล่ะ มาดูกันแล้วว่า 16 ทีมด้านบนเนี่ย โอ้โห ใช้เงินระดับ 100 200 ล้านนะ คุณว่าทีมไหนเนี่ยใช้เงินได้คุ้มค่าที่สุด และทีมไหนเนี่ยสิ้นเปลืองที่สุด คอมเมนต์พูดคุยกันต่อนะครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีจ้า